นี่ฉันเอง รวงข้าว เป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน และเป็นที่รักของทุกคน เกือบจะเพอร์เฟคละ แต่ฐานะฉันจน อาศัยอยู่ร่วมกับคุณย่าที่ป่วยหนัก และฉันต้องการเงินมารักษาคุณย่า
เดี๋ยวหนูหาเงินมารักษาคุณย่าเองนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรลูก เอาไว้เรียนกัน
โถย่า
ฉันจะทำอย่างไรดี แต่ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นในคาบชุมนุมคอมพิวเตอร์
เอ๊ะ เรื่องประกาศอะไรกัน การแข่งวิ่งกรีฑาชายหญิง น้องข้าวดูนี่สิ เราไปเปิดดูเพจโรงเรียนมา เขาเปิดรับสมัครแข่งวิ่งกรีฑาชายหญิงด้วย
ไหนดูหน่อย
วิ่ง800 เมตร
จริงเหรอ
จริงสิ แถมได้เงินรางวัลตั้ง 3,000 บาทด้วยนะ
ฮะ เท่าไหร่นะ
3,000 บาท แถมได้โควต้าเรียนต่อโรงเรียนมัธยมชื่อดังด้วย ลุงสนใจไหม
ก็สนนะ
ถ้าเราชนะเราก็จะได้เงินมารักษาคุณย่าตั้ง 3,000 แน่ะ สู้เว้ย เราจึงซ้อมวิ่งทุกวัน เหนื่อยแค่ไหนก็ไม่ท้อ แต่มันไม่ง่ายขนาดนั้น กลุ่ม แองเจิล หัวหน้ากลุ่มคือ พิมพ์ เป็นลูกผู้มีอิทธิพล ชอบใช้เงินแก้ปัญหา และพิมพ์ก็ได้เข้าร่วมการแข่งขันนี้ และวันที่แข่งขันก็มาถึง
นักกีฬาที่เข้าทำการแข่งขันในวันนี้นะครับ ทั้งประเภทชายและประเภทหญิง นะครับ จะมีรางวัลให้สำหรับผู้ที่ชนะเลิศทั้งสองรายการนะครับ รายการละ 3,000 บาท และยังได้รับโควต้า เข้าเรียนต่อโรงเรียนมัธยมชื่อดังด้วยครับ
ก็วันนี้นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนทำให้เต็มที่นะคะ โอกาสมีเพียงครั้งเดียว เต็มที่นะลูก เดี๋ยวครูจะให้เวลานะคะ ทุกคน 20 นาที แยกย้ายกันไปเตรียมตัว แล้วกลับมาพบกันที่ตรงนี้นะคะ เชิญค่ะ แยกย้ายได้
ขอบคุณค่ะ นี่พวกแกค่ะตัวมานี่
เรียกพวกเรามามีเรื่องอะไรหรือเปล่า
อ่ะ นี่เงินแก้แพ้ฉันซะรางวัลนี้ต้องเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้น
ไว้ใจพวกเราได้เลย เรื่องแค่นี้สบายมาก
นี่เธอ
ว่าไงเหรอ
เอาเงินนี่ไปซะ
เงินอะไรเหรอ
เงินที่เธอต้องแกล้งแพ้ฉันไง
เก็บเงินของเธอไว้เถอะ ฉันไม่ต้องการ
นี่เธอจะแข่งกับฉันเหรอ
เปล่าหรอก ฉันแค่ไม่อยากรับสินบนใคร
หืม
เฮ้ยแกใจเย็น
ฝากไว้ก่อนเถอะ ฉันต้องจัดการให้ได้ ฉันมีแผนแล้ว
นี่เธอคนเรียกอะด่วนเลยนะ
ฮะเรื่องอะไรเหรอ
ไม่รู้สิ
โอเคงั้นขอใส่รองเท้าแป๊บนะ
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกคนเรียกอะรีบไปเถอะโดนด่า
โอเค
แค่นี้ก็สำเร็จแล้ว
รองเท้าฉันล่ะ
ไม่รู้สิ
ไม่รู้
พวกเธอไม่เห็นเลยเหรอ
ไม่
ไม่
อะ คงจะมีคนหยิบไปมั้ง แต่พวกฉันไม่ช่วยหาหรอกนะเพราะใกล้จะแข่งแล้ว
หาเอาเองแล้วกันนะ
เมื่อกี้ฉันไปหาโค้ชไม่เห็นโค้ชเรียกฉันเลย
ไม่รู้สิก็โค้ชเขาบอกฉันแบบนี้ ฉันก็เลยมาบอกเธอแบบนี้ไง
เย้ ฉันทำได้แล้ว
นี่เธอโกงฉันใช่ไหม
เปล่านะ ฉันไม่ได้โกง
ไม่โกงได้ยังไง ผลการแข่งขันชนี้ฉันไม่ยอมรับ
เดี๋ยวนี้นะ เรื่องที่เธอทำอ่ะครูรู้หมดแล้วนะ
เรื่องอะไรคะครู
นี่ไง นั่นแหละเป็นคนสั่งให้ฉันทำทุกอย่าง
แกได้เงินไปแล้วนะ เงียบไปเลย
จากเหตุการณ์ในครั้งนี้คณะกรรมการได้ทำการประชุมกันแล้วนะครับ พวกเธอทั้งหลายจะต้องถูกตัดสิทธิ์ในการแข่งขันกีฬาเป็นเวลา1 ปี
หนูเกี่ยวเลยเหรอคะครูเขาเป็นคนสั่งให้หนูทำนะ
พวกเธอมีการติดสินบนเพราะฉะนั้นพวกเธอต้องรับผิดชอบร่วมกัน
แกนั่นแหละเป็นคนทำให้ฉันไม่ได้เล่นกีฬาทุกเกมเลย อ๋อไปครูต้องเรียกผู้ปกครองผู้เธอมาพบ
โอ้
จำไว้นะ อย่ากินสินบาทคาดสินบน เพราะเธอคือเยาวชนที่ดีของชาติไทย